จริงๆแต่ละท่านเนี่ยนะครับ
ครับผม
อยากช่วยเหลือเด็กนะครับวันนี้ก็ร่วมทำบุญกับเราได้นะครับผม เงินทุกบาททุกสตางค์นะครับไม่หักค่าใช้จ่ายนะฮะและรวมไปถึงเงินของทางบานาน่าเองนะครับ
ครับผม
ไปสร้างห้องคอมพิวเตอร์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ให้น้องๆได้ใช้กันครับ
คอม น่ารักมากเลยครับที่จังหวัดยโสธรนะฮะที่เราไปกันนะครับ
ใช่ ถูกต้องแล้วครับ
โอ้โหมางานได้ฟังผมร้องเพลงได้บุญอีกด้วยนะฮะ
ใช่แล้วครับผม
ครับ
โอเค
ขอบคุณมากๆเลยครับขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวไหนๆก็คุณเต๋ามาทั้งทีแล้วเราต้องมาเซลฟี่กันหน่อยไหมจ้าสาวๆแฟนคลับครับผมเดินขึ้นมาเลย
กล้องไหนฮะ
เดี๋ยวเอากล้องมือถือด้านนี้ครับนี่ฮะเดี๋ยวเซลฟี่กันดีกว่า
เดี๋ยวกล้องพี่หนวดเนี่ยคนนี้
เดี๋ยวถ่ายให้ มาเลยครับอันนี้มีกล้องใหญ่ด้วยครับสาวๆมาเร็ว
ในกล้องพี่หนวด เดี๋ยวส่งให้ผมด้วยนะครับผมจะลง IG นะพี่
มาเลยฮะ
มาใกล้ๆเลยฮะ
มาเลยครับ
กะระยะนิดนึงอ้าว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันจะย้อนแสงมันจะย้อนแสงใช่ครับโอเคอันนั่งลง
ระวังใกล้มากจะไม่เห็นนะ
เอาเร็ว กล้องสีเขียวนะฮะ
เขาไปกันหมดแล้วฮะเขาไปกันหมดแล้วฮะ
ยังไม่ไป
เอาละอ๋อเขาไปรอถ่ายรูป
มาฟังคุณเต๋าก่อน
เขาไปรอถ่ายรูปไปพี่บอกไปรอถ่ายรูปเขาไปร้อถ่ายรูปเลย
โอ
อะไรนะฮะ ตอนนี้ก็จับโปเกมอนไปวันๆครับผม
โอ้โห เลเวลไหนแล้วฮะ
21แล้วครับผม
21โอ้โหเยี่ยมยอด
นี่โมอยู่ก็มีงานร้องเพลงครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปร้องเพลงที่นครศรีธรรมราชนะครับผมก็ใครอยู่ใครมีญาติอยู่แถวนั้นบอกต่อกันด้วยนะครับไปฟังเพลงกันได้ครับแล้วก็มีละครซีรีส์นะครับทางช่อง
ครับผม
GMM 25 ครับผมเชือกวิเศษ The Series ครับ
ครับ
ก็ on air เดือนหน้าครับแต่ว่าที่ on air อยู่ตอนนี้นะครับทางช่อง 5 นะครับทุกวันศุกร์นะครับ สองทุ่ม 45 เป็นซิทคอมเรื่องแรกในชีวิตของผมเลย
เรื่องอะไรฮะ
นะครับผมครอบครัวหรรษาครับผมเล่นกับน้องโฟกัสแล้วก็พี่ตี
โอ้โห
พี่ฮายอาภพรพี่แก้วโอ้เยอะเยอะนักแสดงเยอะแล้วรับรองว่าตลกแน่นอนครับทุกวันศุกร์นะฮะ สองทุ่ม 45 on air อยู่ตอนนี้ทางช่องททบ 5ครับผมก็ส่วนงานอื่นๆเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีตอนนี้ยังไม่ได้ on air ครับ
ครับผมถ้าหากใครอยากจะรู้งานนะครับอัปเดต Facebook หรือว่า IG ยังไงได้บ้างฮะ
Facebook ไม่ค่อยได้เล่นนะ
ครับผม
เล่น IG กับ Twitter นะครับผมก็ TaoPhiangphor ครับ TAO PHIANGPHOR ครับหรือว่า search TAO เดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นมาเอง
ครับ
ครับผมก็ลอง TAO แล้วก็ P อะไรสักอย่างก็เดี๋ยวจะขึ้นมาครับ P P P ไม่ได้ P P P ครับผม ครับผม
แล้วขอฝากด้วยนะครับสำหรับ Facebook ของทางบานาน่านะครับอย่าลืมเข้าไปคลิกไลค์ด้วยนะฮะมาอัปเดตนะครับว่าเรามีข้อมูลข่าวสารอะไรกันบ้างครับ
ครับ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะฮะ
ใช่แล้ว
ซื้อคอมแถมมือถืออะไรเงี้ย
ถูกต้อง <laughs> ตอนนี้ครับผมขอเรียนเชิญนะฮะผู้ใหญ่ของเรานะครับคุณธัญลักษณ์ธีระกนกวิไลนะครับ Marketing Manager บริษัทคอมเซเว่นจำกัดมหาชนมอบของที่ระลึกให้กับคุณเต๋านะครับผมขอเสียงตบมือหน่อยครั
ขอบคุณมากครับ
บ เดี๋ยวเชิญตรงกลางครับตรง center ตรงนี้เลยนะฮะโอเคครับผม แล้วเดี๋ยวคุณเต๋ายังไม่ไปไหนนะฮะเดี๋ยวไปถ่ายภาพด้านล่างกับเรานะฮะรวมไปถึงจะมีกิจกรรม Chat and Share ด้วยเตรียมตัวไว้ดีใครจะได้ของรางวัลของเรานะครับขอขอบคุณนะครับคุณธัญลักษณ์ธีระกนกวิไลนะครับ Marketing Manager บริษัทคอมเซเว่นจำกัดมหาชนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันดีกว่าครับผมไปกันเลยฮะครับผมอ่ะ
ต้องไหนครับพี่แอน
เอากล้องเลยค่ะ
ได้ครับ
โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะ แต่น้องขอตัวเลยนะ ขอบคุณค่ะ